เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราที่มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราให้ความสนใจในตัวเขา นั่นก็คือในรายของทางเทิร์นคุปไมเนอร์จอมทัพตัวเก่งจากทางอัตแลนตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากทีมของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อทางเยอร์เก้นคล็อปป์ลาออกจากตำแหน่งไปและเป็นทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนที่เข้ามาทำหน้าที่แทน ตัวของทางคุปไมเนอร์เองก็ผ่านการทำงานร่วมกับทางสล็อตมาแล้วสมัยที่พวกเขาทั้งคู่ยังคงอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางอาเซตอักมาในประเทศเนเธอร์แลนด์ นั่นทำให้มันมีความพยายามจะจับเชื่อมโยงและจับแพะชนแกะว่าสล็อตอยากจะได้ตัวศิษย์เก่ารายนี้ตามมาร่วมงานกันอีกครั้งกับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเรานั่นเอง ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ออกมาเปิดเผยจุดยืนของทางลิเวอร์พูลในเรื่องดังกล่าวข้างต้นออกมาแล้วหลังจากพวกเขามองว่านักเตะถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงเกินความเป็นจริงไปมากและไม่ได้ตรงตามมูลค่าในตลาดซื้อขายของเขาเลย เมื่อทางต้นสังกัดของเจ้าตัวอย่างทางอัตแลนตานั้นมีการเรียกร้องค่าตัวของคูปไมเนอร์อยู่ที่ระดับ ห้าสิบจุดห้า ล้านปอนด์ขึ้นไปซึ่งทำให้ทางหงแดงเองเตรียมล่าถอยจากดีลดังกล่าวและเบนไปหาเป้าหมายนักเตะรายอื่นซึ่งมีค่าตัวที่ถูกกว่า พวกเขาต้องการหาคนที่สามารถสะท้อนตัวเลขความสามารถของพวกเขามีความสัมพันธ์กับเรื่องของค่าตัวได้อย่างเหมาะสม แน่นอนว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้มูลค่าของคูปไมเนอร์พุ่งทะยานขึ้นมาเช่นนั้นก็เป็นเพราะการที่เขาเพิ่งจะช่วยให้ต้นสังกัดหักปากกาเซียนทุกสำนักผงาดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วมาลายยูเวนตุสก็เป็นอีกสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขาและเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไปครอบครองอีกด้วย เมื่อพูดถึงนักเตะจากภายนอกกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูอนาคตของนักเตะภายในทีมของเราเองกันบ้างกับในรายของทางสเตฟานไบเซติชมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลเลือดสเปนิช หลังจากเขาแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวให้กับทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ในใหญ่เฮฟวี่เมทัลได้สำเร็จจนได้รับการคาดหมายว่านี่แหละคือแข้งตัวความหวังคนใหม่แห่งแดนกลางของเราในระยะยาวเลยก็ว่าได้ ทว่าเจ้าตัวก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องผ่าตัดและปิดเทอมในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วไปก่อนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ แต่ในตอนนี้เขาก็สามารถที่จะเรียกสภาพความฟิตของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งจนกระทั่งได้ฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการตีข่าวออกมาถึงอนาคตของดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้อย่างชัดเจนเลยว่าจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเขากับทางลิเวอร์พูลของเราจึงทำให้เขาได้รับความสนใจเข้ามาอย่างล้นหลามในช่วงเปิดตลาดซื้อขายรอบนี้ มันมีทั้งข้อเสนอที่ขอยืมตัวเขาไปใช้งานเป็นการชั่วคราวเพื่อเปิดโอกาสให้กับนักเตะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอรวมถึงการเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งบางทีมที่ก็มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อขอซื้อขาดเขาไปร่วมทีมแบบถาวรเลยทีเดียว แต่ท้ายที่สุดมันคือตัวของทางไบเซติชเองที่ปฏิเสธการย้ายทีมเหล่านั้นและยืนยันความตั้งใจที่อยากจะอยู่ค้าแข่งกับทีมของเราต่อไป ทั้งนี้ตัวของนักเตะเองมีความมั่นใจว่าการได้รับโอกาสลงสนามและต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของเราจะส่งผลดีต่อพัฒนาการของเขาในระยะยาวได้มากกว่า ขณะเดียวกันเขาเองก็ไม่ได้หวั่นใจที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองกับกุนซือคนใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อตอีกด้วยหลังเพิ่งจะได้ลงเล่นในครึ่งเวลาหลังของเกมอุ่นเครื่องกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในรายของทางฟาบิโอ คาวาโยดาวเตะชาวโปรตุเกสกันบ้าง เมื่อเขาก็สามารถกลับมาระเบิดฟอร์มเทพได้อีกครั้งหลังถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นกับทางไทเกอร์เฮาซิตี้ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เจ้าตัวสามารถฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูได้ถึง สิบเอ็ด ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ ยี่สิบ นัดในศึกแชมเปี้ยนชิพให้กับทางเฮาซิตี้ดังกล่าวโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไปมากถึง เก้า ลูกและก็มีการผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สอง แอสซิสต์ด้วยกัน อย่างไรก็ตามตัวของคาวาโยเองก็ได้ปฏิเสธการย้ายทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้และเลือกกลับมาขออยู่สู้ต่อที่แอนฟิลด์ของเราแทน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุลงมาเลยว่าในเวลานี้ทางลิเวอร์พูลของเราจะยังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของคาวาโยกับสโมสรหลังจากทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์ดัชแมนต้องการจะให้โอกาสกับเขาได้แสดงฝีไม้ลายมือรวมถึงฝีเท้าของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ในช่วงปรีซีซั่น จากนั้นมันถึงจะมีการตัดสินใจใดๆลงไปถึงอนาคตของเขาตามลำดับ ทั้งนี้ทีมของเราก็เตรียมเดินทางออกไปทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในวันนี้ที่ซึ่งเราจะมีโปรแกรมสำคัญในการอุ่นเครื่องกับทั้งปืนใหญ่อาร์เซนอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลเบติสที่นั่น จากนั้นเราก็จะเดินทางกลับมาอุ่นเครื่องที่แอนฟิลด์ของเราในการฟาดแข้งกับทางเซบียาในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมต่อไปซึ่งนั่นถึงจะเป็นตอนที่อนาคตของทางคาวาโยได้รับการตัดสินลงมา ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะภายในทีมของเราเองกันไปแล้วเรามาเปลี่ยนขยับมาดูรายงานข่าวที่สื่อหลายฉบับหยิบยกขึ้นมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คือประเด็นการไล่ล่าตัวทาเคฟุสะคุโบะปีกตัวเทพของทางเรอัลโซเซียดัดและทีมชาติญี่ปุ่นหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนสื่อจากบ้านเกิดของเขาเองก็เป็นคนรายงานข่าวออกมาก่อนเพื่อนเลยว่าลิเวอร์พูลของเราพร้อมจะทุ่มเงินสูงถึงระดับ หกสิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมแอนฟิลด์เพื่อให้กลายมาเป็นนักเตะใหม่คนแรกในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตต่อไป ล่าสุดทางสปอนนิชิสื่อเจ้าเดิมของประเทศญี่ปุ่นก็มีการรายงานข่าวออกมาสมทบเพิ่มเติมอีกแต่คราวนี้มีการเปิดเผยข้อมูลใหม่ที่มีความสำคัญว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการปิดดีลนี้ได้แล้ว หลังจากทางเอเย่นส่วนตัวของคุโบะเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยด้วยตัวของเขาเองเพื่อจัดการรายละเอียดขั้นสุดท้ายของการย้ายทีมครั้งนี้ก่อนที่มันจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์อย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับโดยทางลิเวอร์พูลของเราก็ลงทุนถึงการส่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพื่อไปรับตัวเอเย่นของทางคุโบะให้เดินทางมาแดนผู้ดีดังกล่าวข้างต้นสำหรับการเจรจาเงื่อนไขกับผู้บริหารระดับสูงของทีมเรา นอกจากนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองยังมีการยื่นข้อเสนอให้คุโบะรับเอาไว้ไปพิจารณาเป็นสัญญาระยะยาวถึง ห้า ปีด้วยกันซึ่งจะผูกมัดเขาถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนของปี สองพันยี่สิบเก้า นั่นยังไม่ได้รวมถึงค่าเหนื่อยที่สูงถึงระดับ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับนักเตะที่ได้รับการตั้งสมญาจากสื่อในลีกบ้านเกิดของเขาเองว่าเป็นเมสซี่ญี่ปุ่นรายนี้อีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องความสนใจในตัวของทางทาเคฟุสะคุโบะของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูข้อมูลอีกด้านหนึ่งจากทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งกันบ้าง เพราะแม้สื่อจากประเทศญี่ปุ่นอย่างทางสปอนนิชิจะเป็นสื่อชั้นนำจากแดนซามูไรที่ได้รับความเชื่อถือค่อนข้างมากจะรายงานข่าวออกมาในเชิงบวกว่าดีลการย้ายทีมของคุโบะไปอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นใกล้จะลุล่วงเต็มทนแล้ว แต่เมื่อมาฟังจากทางโรมาโน่เองเขากลับบอกไปในอีกทางหนึ่งที่เป็นทางตรงกันข้ามเลยว่าจากข้อมูลที่เขาได้รับมามันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อเป็นดังนี้สาวกเดอะคล็อปอย่างเราๆก็จำเป็นจะต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนว่าแล้วเราควรจะเชื่อถือสื่อบ้านเกิดของนักเตะหรือเราจะไปเชื่อนักข่าวดังอย่างทางโรมาโน่ในประเด็นนี้กันดี มันมีกระแสข่าวลือออกมาในช่วง สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะแต่ในตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมในรายงานข่าวเหล่านั้นโรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการพอดแคสต์ ทาเคฟุสะคุโบะเป็นที่ชื่นชมจากหลายสโมสรด้วยกันและเขาเองก็สามารถทำผลงานได้สุดยอดมากกับทางเรอัลโซเซียดาดอีกด้วย เขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่นะและส่วนหนึ่งของเงื่อนไขนั้นก็จะถูกส่งต่อให้กับทางเรอัลมาดริดเป็นส่วนแบ่งค่าตัวในเงื่อนไขที่ตอนพวกเขาซื้อตัวนักเตะมา นี่เป็นสถานการณ์ที่มีความซับซ้อนในสัญญาของคุโบะแต่ในตอนนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมยังไม่ทราบว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับปีกทีมชาติญี่ปุ่นคนนี้ผมเห็นรายงานข่าวที่ออกมาแล้วนะทว่าสิ่งที่ผมได้รับแจ้งมานั้นมันยังไม่ใช่การบอกว่าดีลนี้ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วในเวลานี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ